ประโยชน์ของวิตามิน D3 เนี่ยจะได้จาก 1 เลือก D3 มากกว่า D2 นะ 2 ขนาดการกินต้องให้ถึงด้วยนะคะ 5,000 ถึง 10,000 IU ต่อวัน แล้วถ้าจะให้ดีก็คือไปเจาะเลือดดูวิตามิน D level ในร่างกายของเราว่าอยู่ในระดับไหนโอเคไหม สวัสดีค่ะทุกคนเอาวันนี้เรามารู้จักวิตามินดีกันก่อนนะวิตามินดีเนี่ยนะในร่างกายเราเนี่ยนะคะมันมีอยู่ 2 ฟอร์ม ก็คือวิตามิน D2 กับวิตามิน D3 D3 เวลาที่ร่างกายจะเอาไปใช้มันใช้ในรูปแบบของ D3 อันนี้เขาเรียก active form นะจ๊ะก็คือเป็นหน้าตาที่เอาไปใช้ได้คือรูปร่างโมเลกุลมันจะไม่เหมือนกัน คือเวลาที่ UV มาโดนผิวเราคอเลสเตอรอลที่ผิวเราเนี่ยแหละมันจะเป็นแกนกลางหลักของการสร้างวิตามินดีเพราะฉะนั้นวิตามินดีเนี่ยเลยออกฤทธิ์ได้เหมือนกับฮอร์โมน เพราะว่าโดยแกนกลางของมันคือคอเลสเตอรอลซึ่งวิตามินดีเนี่ยที่ในร่างกายเราสร้างอ่ะจริงๆอ่ะมันก็คือวิตามิน D3 นั่นแหละ แต่ว่าวิตามิน D3 มันได้จากไหนคือ UV เนี่ยส่องมาที่ผิวเรา มันก็จะได้เป็นวิตามินดีเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ active นะ จากที่ผิวมันจะต้องไปเปลี่ยนที่ตับก่อน จากตับแล้วจะถึงไปที่ไตนะ อันนี้ก็คือการเดินทางของวิตามินดีที่รักของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้ว่าวิตามินดีจะสร้างที่ผิวนะ แต่มันยังออกฤทธิ์ไม่ได้ มันต้องไปเปลี่ยนโมเลกุลของมันที่ตับก่อน แล้วมันก็ยังใช้การไม่ได้อยู่ดี มันก็ต้องไปเปลี่ยนที่ไตเป็นแหล่งสุดท้ายนะ ที่ไตเนี่ยมันจะทำให้ได้วิตามินดีเป็นวิตามิน D3 ที่ active นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละไตเนี่ยนะจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะในการที่จะสร้างวิตามินดี เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องตับ เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นขั้นตอน step ในการเปลี่ยนวิตามินดีจากรูปแบบที่ไม่ active เนี่ยเตรียมตัวเพื่อที่จะส่งเป็นรูปแบบที่พร้อมใช้งานที่ไต เพราะฉะนั้นถ้าตับมีปัญหาการเปลี่ยนวิตามินดีขั้นตอนนี้มันก็จะมีปัญหาไปด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคตับก็จะพบว่าวิตามิน D3 เนี่ยอาจจะต่ำและอีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญเลยก็คือไตก็จะเห็นว่าคนที่เป็นโรคไตไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะคะ ก็จะดูขาวๆซีดๆนะไม่ค่อยมีแรงก็จะต้องแบบพาไปตากแดด แต่กระนั้นก็ตามนะ ถึงแม้ว่าจะพาไปตากแดด แต่คนที่มีปัญหาเรื่องไตไตวายก็จะพบว่าวิตามิน D3 เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นอยู่ในรูปแบบของ active form ไม่ได้ หรือได้ก็ได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องไตเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขาดวิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน D3 เนี่ยทีนี้ D2 กับ D3 เนี่ยมันได้มาจากไหนนะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพวกเรา D2 ได้จากอาหารจากพวกพืช วิตามิน D3 เนี่ยก็ได้จากอาหารได้เหมือนกันแต่น้อยนะคะ ส่วนใหญ่ในอาหารจะเป็น D2 แล้วก็สัตว์นะโดยเฉพาะแหล่งสำคัญก็คือสัตว์แต่ว่าในรูปแบบของ active form เนี่ยนะคะมันต้องมาเปลี่ยนที่ไตไม่อย่างนั้นก็คือว่าอาจจะในรูปแบบของอาหารเสริมไปเลยนะคะกินวิตามิน D3 ที่เป็นแบบ active form ไปเลยค่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือพร้อมเอาไปใช้ได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องรอให้ตับไตเปลี่ยนให้มันเป็นในรูปแบบที่จะต้องเอาไปใช้เหมือนกับเราซื้อหมูมาอะไรเงี้ยเป็นหมูดิบอะไรเงี้ยเราต้องเอาไปปรุงก่อนอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตับไตมันก็เหมือนกับห้องครัวเราอะเหมือนแม่ครัวที่แบบว่าจะต้องเอาไปปรุงให้มันสุกพร้อมกินก่อนเพราะว่าแบบหมูดิบผักดิบมันกินไม่ได้แต่มันมีวัตถุดิบแบบ UV อย่างเงี้ยมากระตุ้นที่ผิวอะไรเงี้ยพอนึกภาพออกใช่ป่ะมันก็มีวัตถุดิบพร้อมที่จะไปเปลี่ยนแต่มันเอาไปใช้ไม่ได้มันก็ต้องมาทำให้สุกก่อนมันถึงจะได้วิตามิน D3 ในรูปแบบ Active นะอันนี้ถึงจะเอาไปใช้ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพวกเราก็จะได้มีความรู้เรื่องของวิตามินดีแล้วนะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนั่นก็คือระดับวิตามินนะวันนี้เราพูดกันถึงวิตามิน D3 ไปเลยนะพวกเรานะใครอยากรู้นะคะว่าวิตามิน D3 ของตัวเองเท่าไหร่ให้ไปเจาะเลือดนี่คือวิธีที่แบบชัดเจนถ้าเป็นผลแลบเนี่ยเขาบอกว่าระดับที่เพียงพอมันก็คืออยู่ที่30 นาโนกรัม per ml ประมาณ 95% เนี่ยถ้าเจาะเลือดนะได้น้อยกว่า30 นาโนกรัม per ml แล้วส่วนใหญ่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่30ตัวนี้น้อยกว่า20ด้วยซ้ำถ้าเอาง่ายๆในเมืองไทยเนี่ยตัดกันที่ว่าภาวะขาดวิตามินนะวิตามินดีเนี่ยก็คือตัดกันที่น้อยกว่า13 นาโนกรัม per ml นะพวกเราทีนี้ระดับที่เราต้องการนะคะเขาเรียกว่า optimal level ก็คือระดับที่มันจะให้ประโยชน์กับร่างกายนะระดับ optimal level คืออยู่ที่ 60-80 นาโนกรัม per ml ซึ่งในระดับ optimal level เนี่ยมันจะให้ประโยชน์ในเรื่องของกระดูกแข็งแรงเรื่องของภูมิต้านทานแข็งแรงเรื่องการทำงานของสมองนะอันนี้ก็คือต้านซึมเศร้าช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเพราะว่าตัววิตามิน D3 เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของลดภาวะ insulin resistance อันนี้ก็คือประโยชน์ของวิตามิน D3 ป้องกันการติดเชื้อรวมไปถึงในเรื่องของป้องกันมะเร็งแต่ว่ามันต้องอยู่ใน optimal level ถึงจะได้คุณสมบัติอย่างที่ list มาประเด็นก็คืออย่างนี้มาอธิบายให้ฟังว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่า 95% เนี่ยมีน้อยกว่า 20 นาโนกรัม per ml ปกติแล้วเจาะเนี่ยจะเจอคนที่อยู่ในระดับ optimal level สักกี่คนก็ต้องบอกว่าน้อยกว่า 1% ของประชากรไทยอะค่ะไม่แปลว่าคนทั่วๆไปถ้าเจาะระดับวิตามินดีในเลือดเนี่ยโอกาสที่จะเจอวิตามินดีอยู่ที่ 60-80 เนี่ยน้อยกว่า 99% โดยธรรมชาติแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยจะมีระดับวิตามินดีถึง optimal level คือน้อยมากๆนะแบบเอาให้ถึงแบบระดับที่เพียงพอต่อที่ร่างกายแบบไม่ป่วยให้ได้ก่อนคือ 30 นาโนกรัม per ml อันเนี้ยก็ไปแสงแดดออกกำลังกายกลางแจ้งเรียกพอลุ้นได้ถูกไหมนะคะแต่ optimal level ยากมากนะคะซึ่งในระดับ optimal level เนี่ยแหละมันถึงจะให้แบบประโยชน์ได้แบบเต็มที่นะคะแบบนั้นนะแล้วทีเนี้ยงานวิจัยอันหนึ่งนะที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยวิตามินดีไม่มีผลในเรื่องของการป้องกันกระดูกหักในการเก็บข้อมูลเนี่ยเขาเจาะเลือดแบบคนทั่วๆไปโดยที่ไม่ได้ดูระดับของวิตามินดีในเลือดก่อนด้วยซ้ำแล้วเขาก็ให้วิตามินดีเนี่ยขนาด 2,000 IU ต่อวัน ประเด็นก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ใน optimal level มันน้อยกว่า 30 นาโนกรัมอยู่แล้ว สมมุติอันนี้คือ 30 นาโนกรัม per ml นี่ก็คือ 13 นาโนกรัม per ml คน 95% อ่ะมันอยู่ในกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะได้รับวิตามินดีอ่ะวันละ 2,000 IU ต่อวันเนี่ยในกลุ่มนี้ระหว่างกลุ่มที่กินกับกลุ่มที่ไม่กิน มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะว่าวิตามินดีแค่วันละ 2,000 IU มันไม่สามารถที่จะดึงระดับวิตามินดีในเลือดให้สูงเกินขึ้นไปกว่า 30 นาโนกรัมมันทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นในคนที่กินกับไม่กินเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันก็แกว่งอยู่แค่ในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูข้อมูลนะคะเราก็ต้องดูว่าการกินวิตามินต่างๆไม่ใช่แค่วิตามินดีอย่างเดียวนะเราก็ต้องดูด้วยว่า optimal level คือตรงไหนนะเวลาที่เรากินเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ไปถึงแบบระดับ 60 นาโนกรัม per ml เนี่ยการที่จะ something ตรงนี้ขึ้นไปจนถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันจะต้องกินประมาณ 5,000 ถึง 10,000 IU ต่อวัน แล้วก็ต้องเป็นในฟอร์ม D3 สรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ ประโยชน์ของวิตามิน D3 เนี่ยจะได้จาก 1 เลือก D3 มากกว่า D2 นะ 2 ขนาดการกินต้องให้ถึงด้วยนะคะ 5,000 ถึง 10,000 IU ต่อวัน แล้วถ้าจะให้ดีก็คือไปเจาะเลือดดูวิตามินดีเลเวลในร่างกายของเราว่าอยู่ในระดับไหน โอเคไหมโอเคนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บายค่ะ